พูดถึงเรื่องนี้ก็นำไปที่เรื่องสายมูกันต่อเลยดีกว่า
ค่ะ
คือสายมูที่ผมจะเล่าข่าวต่อไปเนี่ยนะฮะไม่ใช่แค่มูอย่างเดียวนะ คือมาผสมผสานการเป็นการท่องเที่ยวที่สนุกสนานมาก คือมูไปด้วย กินไปด้วย
ค่ะ
เที่ยวไปด้วยครับท่านผู้ชมจัดเต็มเลยนะฮะ เพราะว่างานเนี่ยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับฟินิกซ์นะฮะ และยังมีพันธมิตรอย่างสมาคมภัตตาคารไทย และ Media and Blogger Club นะฮะ เตรียมจัดงานเที่ยวปังพลังมู New Destination of Mutelu in Bangkok at Phoenix ก็คือตึกใหม่ ที่อยู่ตรง ประตูน้ำนะฮะตึกฟีนิกซ์นะฮะในวันที่
ค่ะ
สิบเอ็ด ตุลาคมอ่ะกิจกรรมมีอะไรบ้าง สักการะองค์พระพิฆเนศปางเหรัมพะคณปติ หรือว่าปางพระราชาที่ยิ่งใหญ่ของเมืองไทยนะฮะแล้วก็เชิญอาจารย์เชียงดรปัณวิทย์พิบูลธนาภิรมย์นะฮะบัณฑิตาจารย์พิธีเนี่ยเข้าร่วมบอกเล่าการบูชาพระพิฆเนศให้ถูกต้องด้วยนะฮะเพราะจะเกิดมหาพลังมีการแสดงอินเดียมีขนมอินเดียด้วย
โอ้
เออสักการะเทพนะฮะโดยมีนางธนิวรรณกุลมงคลนายกสมาคมภัตตาคารไทยประธานจัดงานเที่ยวปังพลังมูนะครับท่านผู้ชมและนายนิติภูมิศิลาวันนา Managing Director Project Group แปด บริษัท Asset World Corp จำกัดมหาชนร่วมในงานแถลงข่าวนะครับการท่องเที่ยวสายมูเตลูเนี่ยถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใหม่ของประเทศไทยเลยนะฮะถ้าพูดถึงมูลค่าทางเศรษฐกิจที่เกิดจากการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นเที่ยวแบบสายมูด้วยเนี่ยจากคาดการณ์ของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยพบว่าจะสามารถสร้างรายได้หมุนเวียนในระบบได้มากถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อย ล้านบาทเลยนะครับเดี๋ยวมีเสียงสัมภาษณ์นะครับ
ท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่านฐาปนีเนี่ยเคยมาที่นี่แล้วก็เคยมากราบสักการะ
ครับ
องค์พระพิฆเนศนะคะแล้วก็เห็นความสำคัญเห็นพลังของสายศรัทธานะคะก็อยากให้ฟีนิกซ์เนี่ยเป็น destination ของทั้งเรื่อง food และก็เรื่องท่องเที่ยวก็เลยได้ให้เราเนี่ย จัดงานวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมขึ้นมาก็ทางฟีนิกซ์เองก็เลยให้ความกรุณาให้ความร่วมมือทุกอย่างนะคะจริงๆแล้วก็อยากจะสื่อไปยังยังบรรดาสมาคมท่องเที่ยวทุกสมาคมนะคะหรือว่า คนที่ทำกิจกรรมอยู่ในสายอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ท่านที่มีศรัทธาต่อองค์พ่อพิฆเนศนะคะว่าเราได้ ได้จัดงานแถลงข่าววันนี้เพื่อให้ท่านทราบว่าที่นี่มีองค์พระพิฆเนศองค์สำคัญ
ก็อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณนะฮะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็สมาคมภัตตาคารไทยนะครับรวมถึง Media and Blogger Club นะฮะแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่เข้ามา ร่วมนะฮะงานแถลงนะครับรวมถึงเตรียมพร้อมที่จะมาร่วมงานเที่ยวปังพลังมูในวันที่ สิบเอ็ดนะฮะตุลาคมนะครับทั้งนี้นะฮะเสริม จากวัตถุประสงค์ที่ทาง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนาะนะครับทางโครงการฟีนิกซ์นะฮะก็มีความตั้งใจเรียกว่าในครั้งนี้ก็เป็นการแจ้งอย่างเป็นทางการนะฮะให้กับ ผู้มีจิตศรัทธาประชาชนทุกท่านนะฮะรวมถึงนักท่องเที่ยวนะฮะทั้งในและต่างประเทศนะครับได้ทราบว่าในโครงการฟีนิกซ์นะฮะอยู่ชั้นบนดาดฟ้าเนี่ยเราก็มีองค์พระพิฆเนศนะครับที่เป็น ปางที่ ไม่ได้หาได้ ในสถานที่อื่นนะฮะปางเหรัมพะคณปตินะฮะที่มีมีความสูงกว่า สี่ เมตรนะครับแล้วก็น้ำหนักกว่า แปด ตันนะฮะที่ประทับอยู่ด้านบนนะครับก็อยาก แจ้งให้ ประชาชนทุกท่านนะฮะรับทราบแล้วก็ได้มีโอกาสมาสักการะกันครับผม
ค่ะอุ๊ยน่าไปน่าสนใจมากเลยเนี่ยยังไม่เคยอยากไป
เออ เคยไปยังเคยไปหรือยังตึกฟีนิกซ์รู้ไหม
อยู่ตรงไหนคะอา
อ่า แล้วผู้ชมงงไหมตึกฟีนิกซ์คือที่ไหน คือเข้าไปตอนนี้เขา renovate ใหม่แล้วทำเป็นแบบอาหารล้วนๆเลยอะท่านผู้ชม
อ้อ ค่ะ
ตึกฟีนิกซ์ก็คือตึกพันทิพย์เก่า
อ๋อ
เออ หลายคนไม่ทราบนะว่าเออเขามีสร้างตึกใหม่ตรงประตูน้ำเหรอเนี่ย ก็ตึกพันทิพย์นั่นแหละท่านผู้ชม
ไม่ใช่นะ อะไปกันได้ตรงตึกพันทิพย์เก่านั่นเองนะคะซึ่งปัจจุบันก็คือตึกฟีนิกซ์นะคะงานเนี่ยวันที่
ใช่
สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ไปกันเยอะๆนะคะ